นางยุพาคุ้มพร้อม บุตรนายสนิทคุ้มพร้อม นางเพียรเพชรรัตน์จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โรงเรียนพาณิชยการดุสิตสามเสน ประสบการณ์อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเกาะสมุย ปัจจุบัน ประกอบธุรกิจส่วนตัว คติในการทำงานเพื่อส่วนรวม ประชาชนต้องมาก่อน นายระบินทองเหลือ บุตรนายปลื้มทองเหลือ นางเลียบบุญสุข จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศูนย์กลางสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลคลองหกธัญบุรี ปทุมธานี สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา ประสบการณ์ทำงาน ผู้ช่วยช่างเทศบาลตำบลเกาะสมุย ฝ่ายงานวิศวกรรมโยธา ผู้ควบคุมงานโครงการก่อสร้างศาลจังหวัดเกาะสมุย อดีตกรรมการชุมชนหมู่ที่หกบ่อผุด อดีตคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว คติในการทำงานเพื่อส่วนรวม ชีวิตนี้เพื่องาน งานนี้เพื่อทำ นายสถาพรพรหมรัก บุตรนายสมศักดิ์พรหมรัก นางเตือบเกลี้ยงเกลา จบการศึกษาโรงเรียนบ้านปลายแหลม ประสบการณ์ทำงาน เป็นสมาชิกชมรมคนหนุ่มในหมู่บ้าน เป็นสมาชิกอปพร ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว คติในการทำงานเพื่อส่วนรวม คิดดี ทำดี มุ่งมั่นการงาน นายสาธิตสมหวัง บุตรนายจำเริญ นางรุ่นสมหวัง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสยาม คณะวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยสยาม บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการจัดการทั่วไป ประสบการณ์ทำงาน อดีตกรรมการสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย อดีตกรรมการชุมชนหมู่สองตำบลบ่อผุด ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว คติในการทำงานเพื่อส่วนรวม คิดอย่างสร้างสรรค์ บรรจงตั้งบนความดี นายสายชน สิจง บุตรนายโชคชัย สิจง นางมนตรี สุวรรณเกิด กำลังศึกษาปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ประสบการณ์ทำงาน กรรมการชุมชนหมู่สามตำบลบ่อผุด ประธานอสมหมู่สามตำบลบ่อผุด รองประธานศูนย์อปพรเทศบาลเมืองเกาะสมุย ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว คติในการทำงานเพื่อส่วนรวม คิดดี ทำดี เพื่อประชาชน นายสุทธิชาติสุขสม บุตรนายอัมภัย นางอัมพรสุขสม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสยาม คณะวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ประสบการณ์ทำงาน กรรมการชุมชนบ้านบางรัก หมู่สี่ ตำบลบ่อผุด ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว คติในการทำงานเพื่อส่วนรวม ไม่มีสิ่งใดที่คนอื่นทำได้แล้วเราทำไม่ได้